โอ้บ่รู้พอดีพี่น้องเลย
เอาใช่เจ้า มาเด้อมาเด้อ ป่าบรรทุกเมืองหลวงเด้อ
เนาะ
ค่อยค่อยแหงจะเข้าก้อน มาเด้อมาเด้อ
สามเซตแล้วหมอ สามสิบเครื่องของ
อ๋อพี่น้องเลย
ไล่กันนี่บ่นี่ ไล่กันนี่บ่ โอ้ โหเอาได้ไหม เอาแล้ว
โอ้สุดยอดสุดยอด
โอ้ โอ้ยได้แล้วบ่ เฮ้ยเอาเข้าในไปเลยผู้ผู้ เข้าไปเลยได้โตเลยได้
นะ วันนี้มากับในพานอ้ายพุ่นนี่ เบิ่งเหือก็โอ้ยหายใจจนไม่อยากได้แล้วพี่น้องเลย
เมื่อยน้ำ
เหงื่อท่อกล้าปีนี่ จะสิอาบน้ำตัวอะไรแล้วนี่
อย่าตีแห้งได้ตัวก็ได้ค่อยๆไป
โอ้พี่น้องเลยมาชุดนี้เด้อ น้ำบกแล้ว ป่าทึกขนาดพวกเรา ไปติดตามเมืองในพานเพิ่นฝ่าจวดนี่เป็นยังไง
ไปเขาพังพอดี นี่เลยนี่ ไปไปไป ไม่บอก ได้ ทางจะหัวกัน
หัวไปไหน
พี่ได้พี่ได้พี่ดิ
ฮึ
มองเขานะฮะ นี่นี่เขาตั้งคลิปมองเขาฮะ
ม่วงเขาคือบุแม่เขาไปในนั้น เราเชื่อไปทางไหนจะเอาซะ
บังเรื่องนี่ เรานี่บอกเอาไปไป
เออ
ตัวเอาไม้พายเท้าไปน้ำเด้อ
เออคูมก็คูมเลยเลยจ้ะ
<laughs> มันบ่เห็นของเดียว
ผมเห็นเขาก็ขึ้นมาว่างละ
ให้รักเลยให้รักเลยให้รักเลย
ขึ้นมาว่างแล้วจะใส่ไป
<laughs> จักของไปตัวของไผ่มีกล้องเด้ซองเบิ่งน้ำนี่
ผมมีไทยได้นี่อันนี้มันไปคุณได้
มันจะพัง
แล้วก็ไปพุ่นน่ะ
มันจะพัง
นี่บ่ฮะ เมื่อว่ามองจากกสิทธิ์
ตัวหนึ่ง ใส่เหือใหญ่มาดีกว่า
<laughs>
โอ้
คือสิดมแล้วนี่
เป็นเด้อเลยดิ กันเลย ผัดมีแต่ เป็นเพิ่งพวกเมีย ข้าข้า อาทิตย์อันนี้ ใส่มันยากเนื้อก็ได้
เหงื่อน้อยเนาะ
ทำไม่ใช่จะมาเดียวเลยมันอื่นดิ กลางคืนเนาะ
ยกขึ้นแม่ป่าทึกหลายนะ
เรือไล่บัดเดียวกิน
เนาะ
ไล่เท่าใดนะ
เรื่อยไล่ดูกระเจ้า
โอ้เขาไล่เพิ่นเขาก็ได้ หาเขาก็ใส่ ท่ายังไง
นี่แต่มองก็มองพี่น้องไอ้ผู้ จักมองไปใช่มองไปเลย
สดๆขนาดใส่โมงดิพี่
ขนาดนี้บ่ฮอดเม็ดยังสามลักมอง
เม็ด เม็ดละตัว โอ้ยมองนี่กันหูแล้วก็ใช่หนึ่งแล้วนี่ มองหนูกัดข้าวนี่แหละ
เออ
แต่นี่
หากคอยชอบเลยตอนนี้เลย
ตัวตัวเดี๋ยวหาตัวนี้ฮะ ตัวตัวเข้าไปได้พี่ แต่จะมั่วพี่ไปยัง
เออนะ
มันป่าบอนพี่ แล้วนี่คือจะมีบ่มีมองเลยเนาะ
ดาวมาสุนั้นแล้วมองตัวนี้ป่าสงแงงโอ
ไล่ เขามาไล่ตัวใกล้ๆ
้
ไล่กำพูผมเป็นเปรย์กันไปเถอะ
โหเดียวนี่เป็นสามชั่วโมงพุ่นปิด สายพานเพื่อนกำลัง
ลอง
กวาดมองเพื่อนเอา ลองเบิ่ง พุ่นละมองก็อ้อมไปตรงนี้เลย
โอ้มาสองต่อของใส่ดิพวก
เฮ็ดแล้วนายพรานเพื่อนเฮ็ดแล้ว
ว้าว โอ้ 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 โอ้
แล้วป่าบ่พอดีมองบ่
โอ้ปลาปลาโลด สามเส้นพอดี สามเส้นพอดี โอ้ โอ้โตห้าว
ชื่อบ่
สี่ เดี๋ยวเราเอามาใหม่ก่อน ตากความเงี้ย ได้ไหมหรอพี่
ปีนี้ไหม
ฝ่ามันโอ้เลย เดี๋ยวได้ไหมก่อน
ไล่ป่าน้ำกวางเนาะพี่น้องเนาะ ไล่มอง อ๋อยองเลย
ไล่กินนี่บ่นี่ ไล่กินนี่บ่ โอ้ โหเอาได้ไหม
เออไม่รู้ตัวนะฮะ
ลองลองเขาเราลองไล่แล้วมึง
โอ้
เอาแล้ว
โอ้สุดยอดสุดยอด
รุ่นอยู่ป่าเนาะ รุ่นใหญ่มีรุ่นหกเซนนะ เมื่อถึงนี่
น้องเลย
น้องแท้ หัวหัวใหญ่ ปิดกับปิดยะ <laughs> ป่าหัวใหญ่ ป่าก็มีเลย
ว่าเกาะ
โอ้มันขาดเลยก็แล้วหัวแลบนี่ ฉันตอนนี้ว่าจะพวกเลย จะไปจะดึงของเราดิ
โอ้บ่รู้พอดีพี่น้องเลย
มาเด้อมาเด้อ ป่ามันทุ่งเมืองหลวงเด้อ
เนาะ
ค่อยค่อยแหงจะเข้ากล้อง มาเด้อมาเด้อ
สามเซตแล้วหมอสามสิบเครื่องของ
สามสี่ลบเลยได้หาได้ดินี่
เนาะ
โอ้บ่ได้เพิ่นเมียหายเชียว เราบ่ขึ้นพังเลย
เนาะเมียจมอยู่ว่าตลอดตลอดมันยอขึ้นยอขึ้นมาเทื่อ
เออเกือบบ่มีตาทึก
เอาโป่งเอา
ไปรถ
ว่าเอาไว้พูดแล้ว
รถ
อยู่ว่าในไอ้นั่ง
โอ้ยตายยาเนี่ยกูใส่
โอ้ แล้วไอ้พานเพื่อนกำลังพายามอง กายก้อนกายก้อนเขาจะพุดก็ให้นี่นะเจ้ากายไปพูดเลย อืมมันฮักง่ายอยู่พวกกันนี่ รุ่นมือเนาะว่าจะได้อยู่ได้กินที่บอกพี่น้องโอ้ย
พี่สาว โอ้ใส่ มันปลาซิวก็คือ
พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องเลย
สามเท่านี้ มันตื้นตื้นได้ยาเลย
อยู่พี่น้องเอ้ยนี่ ทึกปานไหนอันนี้มองสามเส้น ที่มันทึกดีมองสามเส้นครึ่งพี่น้องเลย เขาอยากเว้ารถเว้าวัน
เจ็ดโมงครึ่งพี่น้องกันนี่ระยะนี่ ยารับซองกับสิประมาณพุ่นละ สี่ห้าโมงแล้วสิแจ้ง ฉันก็กู้เลย เขาไม่หัดเบิ้งน้ำแข็งเขาก็ลงใส่ น้ำแข็งเขายังลายเขาก็
โอ้ยน้ำแข็งคือบุญญานเลย
ถ้ายามอีกประมาณสิบเอ็ดโมง โอ้เขาก็ยามไม่ใช่ไปสิเลย
ซ้ำนั้น
บัดบัดเมื่อสิบเอ็ดโมงสิบสองโมงยามอีก ไล่บัดนี้เขาเขากู้เวลาไม่ละวะ
โอ้เขาไปกวาดมันมีสองบ้อนกวาดคักกัน
ไปกู้ก็ได้ กู้มันไปได้
กวาดให้คือเอาเฮ็ดกิน พุ่มอยู่ไหน
เลิกบ่ดิ ปูอยู่บ้านเนาะมอง ซักบุญหาปูอยู่บ่
โอ้ย อ๋อพี่น้องเลยรู้ฮะ
ลองเนื้อเลย เนื้อเลยพี่น้องพี่
อื ม
เนื้อเลย เอาพุทธได้ไหน
พูดเลยพูดเลย กระต้าก็จะเต็มกลางเยอะนี่ พี่น้องเอ้ย
ถ้าอยู่หากินบ้านเฮาบ้านนอกใช่ไหมใช่ไหม บ่ได้อยู่ได้กิน
ป่าน้ำกวางพี่น้องเลย น้ำผายว่ะน้ำเนี่ย
ตามห้วยตามห้องเลย
ทอกเทือนึ่งแล้วอันนี้ก็ ก็ยัง แต่ผ่านเพิ่นเมาขนาด
น้ำได้ ปิดปุ๊บเลย
ที่ได้อาบน้ำกลางคืน
ปิดปุ๊บนี่ แห้งเลยดูดิ
โอ้ย
อ่าแล้วไปมาเสียมองอ่ะดูไหน ล่างยาบุญ เนาะ
โอ
ลองเออ้
พี่น้องเว้ย
โอ้โห
ดูฮะ
เต็มอยู่พ่อผู้โอ้ยทุกคนทุกแรกอยู่ผู้ผู้ผู้ มันผู้ผู้ผู้ ยังไปพวงอยู่ ผู้ไปได้ผู้ผู้ เฮ้ยเอาปลดก่อนปลดก่อน
คักหลายคักหลายพี่น้องเว้ยหมานอยู่นี่ ตอนนี้ประมาณแปดโมงปลายนี่แหละพี่น้องเว้ย
พายไปได้ไหม มึงพายข้างหลังเลยนี่ โอ้แต่พังยังไก่ สิบลูกนี่ ฮะ เดี๋ยวผู เต็มมันยากเลย ผูผู
โอ้
ผูผูผูไรผู อ่าหายามตอนดีหายาม ไปไป มาเด้อไปนอนนี่
โอ้พี่น้องเว้ย
ที่นี่ที่นี่
ปิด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 ลูกเดียว มองต่างบ่
อ้าว มันตัดมาจากไหน เอามาไกลเขานอนมาได้ด้วยกัน มันเป็นให้ เฮ้ยเด้
เออเออ
เฮ้ยเด้ ยอเลยบ่
เออ โอ
ยอเอ้ย้
ฮะ
โอ้ ยอ
ตาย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 พี่น้องเว้ย
ไปกับมิโอ้ย ไปไป เพียบเราเลย เต็มคาราเบล
ทำสิปิดมันนี่บ่ได้อยู่บ่ได้นอนแท้
เต็มกระตาจะขึ้นเมือง
เอานี่
โอ้ น้องเอ้ยเอาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ วงเอ้ยได้แล้วบ่ สากมัน
โอ้บ่รู้พี่น้องเว้ย แต่เฮือนมันอยู่นี่เลย
โอ้โห
โอ้นี่มีผาเสื่อมเนี่ยนี่ เนาะ
อืมปลาเสือ
ตาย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  สามสิพุทธ
ปด
ตายตายตาย ดูนี่น้องเลย โอ้ ดูนี่ โอ้
ไรครับปลา ปลากินง่ายยังทางยาก
โอ้ พี่น้องเลย
มีพระ
โอ้แม่นเป้าเป้าละสิบเลย
โอ้โหเป้าเลยลาบเลยก็ตัวมองเลยนะ
โอ้
ได้เว้าเลยว่าเป้า ตั้งมันเป็น เป็นลั่นไปเลย ว่าส้นหันทึกเลย แต่ว่าผู้เดียวสิอ่านว่ามีหนึ่งสิบสองโมงปลาย ทำบนหนึ่งโมงขึ้น <laughs> หัวนี้ได้ นักไปได้สิ
โอ้สนก็แห้งทึก มองเท้ายามสนปุ้มเลย
ไม่ใช่ว่า เป็ดพุ่มเลยเอ็นอะไร
เพิ่นปลดผู้เดียวเลยได้กี่นะฮะบ่ได้ปลดมันจักโตเลย
เนาะ
มันติงบ่ได้
เออ อื่นก็เจ้ายามองเจ้าออกเลยกวาดแบบนี้ แกะมาได้บัดนี้ อัน
อยากเอ้ยแก้วเราสิสั่งอันนั้นมาสิ สั่งคนมาสิ
แกะ ทำสิเอา ตาอื่น ตามันขึ้นเลย ก็ตัวอำล่อมเดียวแล้วก็ยังมาห้าสี่ห้าตัว มันมีตาทึกเลยจ้ะ
โอ้
นี่มันคุ้มค่า คุ้มค่ามา เงินจากวีไปถึง ว้าวแล้ว นั่ง
นั่งผู้เดียวแล้วมันเว่เลย
บ่มี บ่มีนะมันฮึกกว่ากระรอได้สิ ไม่ย้ายเลยสิวีบ่
โอ้น้องเลย
ลมพัดนะ
มัน
แล้วมัน คนแล้ว จับ เริ่มแจ้งแล้วกันบ่
ใกล้ไม่ถึง
ใกล้อยู่ให้อยู่นั่นแหละ เอ็ดโมงครึ่ง
แต่ห้าโมงก็เรียกอย่าง
ฮะ
ห้าโมงทำอย่าง
อย่ามองได้
จักรยานไปรถ
เอ้ยยามพร้อมกันจะกระยามมั้งจะได้ให้มันห้องยังไล่มา ยามมอง
จักรยานไปรถ แล้วเขายามเขาพาไปหาเขาเมื่อไหร่
เออ ทีนี้แล้วก็จะยามแล้วก็ไล่บ่แบบนี้
มันอะไรแบบนี้
เขาก่อนไหม
ฮะ มีบ่
ได้ยัง
เป็นเพื่อ ภาพเรา มาไหม ลุงแล่อ่าน ป๋าโตเริ่มลักนอนคนเดียว อ๋ออย่ามองเลยนี่นะ อืม แม่นเลยเนาะเขียนไว้กันแม่นเนาะ เฮ้ยขึ้นขึ้นผ้าเลย
เราอยู่จะไปหาที่ไป
ก่อนขึ้นเส้นห้า ได้แล้วได้แล้วเรียกแล้วคุณลุง ที่ได้คุณเรียกเรียกว่าคุณลุง เอาปลาไปเลย ทุกทิ้ง ที่เลย เอามานี่เลยก็เอื้อไป เอาออกจากครึ่งนึงกับปลาคือ เออมันงานงานนี่